การเขียน พีระมิดหกเหลี่ยมนะครับ เริ่มจากเส้นแกนสมมุติแนวตั้ง ฐานพีระมิด มันก็เริ่มมาจาก สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับกำหนดฐานพีระมิดคร่าวๆนะครับกำหนดฟืบ ซ้ายเท่านี้ แล้วก็นำไปมาร์กกับด้านขวา แล้วก็เราจะเห็นว่าอันนี้คือความกว้างของฐานวงรีนะครับขอโทษครับ ความท่าของกว้างของฐานพีระมิด ทีนี้มันสูงเท่าไหร่ครับ สูง 1.5 เท่าของความกว้าง 1 เท่า 2 เท่าข้างบนก็ประมาณนี้นะฮะ 1.5 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวขึ้นอีกนะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมาดูสั้นๆ เพราะเดี๋ยวเมื่อเราสร้างวงรีข้างล่างปุ๊บ มันก็จะยาวขึ้น เส้นเฉียง หลังจากนั้นเราก็ สร้างกล่องวงรีข้างล่างนะครับ กล่องวงรี เช็คให้ตรงนี้ตรงนี้เท่ากันนะครับ ตรงนี้เป็นฐานวงรีเดิม หลังจากนั้นเราก็ วาดส่วนโค้งเครื่องหมายวงเล็บ ซ้ายขวา บนและล่าง ค่อยๆต่อเครื่องหมายวงเล็บนี้ให้มันยาวขึ้น ยาวขึ้นจน มันมาเจอกันนะครับ พอได้ฐานวงรีเรียบร้อยแล้ว เราก็ เคลียร์เส้นนะฮะ ลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออก เอาละจุดศูนย์กลางยังอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อไปเราก็ หา ด้านที่ถูกตัดออกทั้ง6ด้านนะครับ ทีนี้รูปนี้ลองเขียนแบบสมมาตรดูบ้างนะครับ สมมาตรซ้ายขวา เส้นผ่าศูนย์กลาง หลังจากนั้นเราก็ กำหนด เฉือนออก แน่นอนว่าเส้นตรงนี้กับตรงนี้ต้องขนานกันนะครับ แล้วก็ เส้นเฉียง มุมเจอมุมนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลัง ก็ง่ายๆนะครับ ยิงจากมุมใดมุมหนึ่งผ่านเส้นผ่านศูนย์กลาง ผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ ฟืบ ฟืบ เช็คให้เป็นสี่เหลี่ยม ก็ต่อไปก็ขยับเส้นขยับไปมานะฮะ เพราะเส้นที่เราล่างที่แรก มันอาจจะไม่ตรง ไม่สมมาตร 100% นะครับ แล้วก็ใช้เส้นเฉียงพวกนี้นะฮะมาช่วยเป็นไกด์นำทาง หลังจากนั้นก็ ปาด มุมออก ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละรูปนี้ ก็จะลบส่วนโค้งส่วนเกินออกนะฮะ และหลังจากนั้นเราก็ เน้นสันด้านข้าง เริ่มจาก ยิงจากยอดบนมาหามุมล่างก่อนนะครับ แล้วก็เส้นที่เป็นเหมือนกับ โปร่งใสด้านหลัง พอได้แบบนี้ปุ๊บ ต่อไปเราก็จะเน้นเส้นมีระยะหน้าระยะกลางระยะไกล แล้วก็มีทิศทางของแสงนะครับ แสงมาจากซ้ายบนเหมือนเดิม เราก็เน้น เส้นที่อยู่ใกล้เราที่สุดก่อน หนึ่งเส้น ฐานล่างเข้มๆ หัวท้าย ของเส้นจะเข้มนะฮะ ตรงกลางจะสว่าง เพราะว่ามันมีรีเฟล็ก อันนี้รับแสงก็เบาๆนิดนึง แต่ไม่ถึงกับเบามากนะฮะ ส่วนเส้นข้างหลังก็ ปล่อยๆนิดนึงนะครับ เวลาทำจริงก็ทำให้มันเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ทำแบบเร็วๆคร่าวๆ แล้วก็ขั้นตอนต่อมา ก็ใช้ยางลบ ทำความสะอาดครั้งสุดท้าย อย่าให้เส้น ที่อยู่ภายในนั้น มันเข้ม หรือมันโดดเด่นเกินไปนะครับ ให้รู้สึกว่ามันอยู่ข้างหลัง ให้รู้สึกว่าต้องมองผ่านความหนาของกระจกเข้าไป พอลบเสร็จแล้วปุ๊บก็ แต่งเบาๆ แสงมาตรงนี้ เงาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้มมากๆ เรียบร้อยครับ